เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ กลุ่มพวกเราจะมานำเสนอเรื่องสื่อระคนค่ะ หนึ่ง สื่อระคนคือ สิ่งที่เป็นสื่อนอกเหนือจากสื่อประเภทอื่นๆ แล้วแต่สามารถทำหน้าที่นำเพจเจ็ดสิบสองสารได้เช่น ป้ายโฆษณาตามสถานที่สาธารณะ หนังสือพิมพ์ กาแพง ศิลาจารึก รวมทั้งสื่อพื้นบ้าน สอง สื่อระคนส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตอย่างไรของตนเองหรือคนในสังคม หนึ่ง มุมมองผิดๆต่อตนเองและผู้อื่น สอง รู้เรื่องเพศก่อนวัย สาม ก้าวร้าวรุนแรง สี่ อิทธิพลจากโฆษณา ห้า ผลกระทบต่อการใช้ชีวิต หนึ่ง นอนดึกขาดการออกกำลังกาย ขาดสัมพันธ์กับผู้อื่น สอง ความสามารถในการอ่านลดลงเนื่องจากไม่ได้รับการฝึกฝน สาม ไม่ได้ร่วมกิจกรรมที่เสริมความรู้และคิดสร้างสรรค์ สี่ ทำให้เด็กห่างหายจากกิจกรรมและพฤติกรรมที่มีประโยชน์อื่นๆ
สาม ตัวอย่างสื่อระคนคือมวลชนหรือสื่อที่ใช้ในกระบวนการสื่อสารมวลชนได้แก่ หรือสือพิมพ์ นิตยา วิทยุกระจายเสียง วิทยุ โทรทัศน์ ภาพยนตร์ และอินเทอร์เน็ต อาจจำแนกอย่างกว้างๆ และอินเทอร์เน็ตอาจจำแนกอย่างกว้างๆ
สี่ ประโยชน์ของสื่อระคน คือทำให้ทั้งสองฝ่ายมีความเข้าใจต่างจากของโลก นอกจากนี้ก็จะทำให้รู้จักตนเองด้วย เพราะการสื่อสารเป็นเหมือนภาพสะท้อนที่กลับมาหาตัวเอง
ห้า ผลกระทบของสื่อระคนคือ ลดปฏิสัมพันธ์และสื่อสารระหว่างคนรอบข้าง เริ่มเสพติดความสนใจจากคนอื่นมากขึ้น อาทิ โรคซึมเศร้าร้ายแรง ปัจจัยที่ก่อให้เกิดโรคอื่น ๆ เปรียบเทียบชีวิตตัวเองกับคนอื่น ขาดความเป็นส่วนตัว ไขว้เขวจากเป้าหมายที่ตั้งใจ
กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ
เราขอ จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ